สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า พาชมวิวพี่น้องนั่งตากแดด มื้อนี้คนก็ ย่างหลายหลายจ้ะ ป่าข้างบ้านจ้ะมื้อนี้ คนย่างเล่นหลายหลายจ้ะ เอาบรรยากาศ อากาศก็หนาวอยู่จ้ะแต่ก็ เจอแดดมันก็อุ่นขึ้นจ้ะ ก็ สบายสบายจ้ะบ่ได้ยาก ห่อชามานั่งดื่มจ้ะ ป่าข้างบ้าน มีเก้าอี้ให้นั่งสบายสบาย บ่ต้องไปไกลจ้ะมื้อนี้ ยายออกมานั่งตากแดดซื่อๆ ไปไกลบ่ได้จ้ะมื้อนี้ รู้สึกว่าปวดขา มื้อวานนี้ย่างไกลโพดจ้ะ อั่นแล้วก็ไปซื้อผลไม้สะพายกลับบ้านจ้ะ ยายบ่ได้เอารถยนต์ไปว่าสิย่างย่างบัดนี้ไป อั่น ทางค่ายทหารเพิ่นฝึกจ้ะ เราก็บ่สามารถเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังได้ยายก็เลยย่างไปไกลจ้ะ ไป อั่น เฮ็ดได้คลิปเดียวจ้ะ มื้อนั้นฮอมารับคนพี่น้องพู้นหม้องเก้าอี้ทางหน้าพู้นจ้ะ มีคนย่างหม้องหั้นล่ะจ้ะ น้อยน้อยเห็นไกลไกลจ้ะ ข้างล่างอยู่ฟาร์มฮอมารับคน ยายเห็นอยู่แต่ อั่น บ่ได้ถ่าย ถ่ายบ่ได้จ้ะ ย้านเขา อันนี้ ถ่ายได้แป๊บเดียว อันน่าจะเป็นเด็กน้อยจ้ะเด็กน้อยเพิ่นนั่งรถเข็นเพิ่นอาจจะเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินหรือจั่งใดนี่ล่ะจ้ะ เขา อั่น เอาฮอมารับ แล้วก็ไปในตัว อั่น ตัวเมือง อั่น หลวง เอ๊ยในเมืองใหญ่จ้ะเมืองที่ปกครอง อั่น เมืองน้อยน้อยที่ยายอยู่นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นมีตั้งบักหลาย อั่น เมืองน้อยน้อย รถไฟมาแล้วจ้าเสียงดังแหน่เด้อจ้าเด้อ พู้นจ้ะพู้นหม้องเก้าอี้พู้นฮอมารับ เห็น อั่น จอดจักนิดเดียวก็มี อั่น ผู้หญิงกับ อั่น เข็นรถ อั่น นั่งเด็กน้อยจ้ะแล่น อั่น แล้วก็มาขึ้น แล้วก็ อั่น ยายถ่ายแค่นาทีเดียวจ้ะ อั่น เพิ่นขึ้นไปเรียบร้อยแล้วก็เลย อั่น ถ่าย อั่น ไว้เป็น อั่น อั่น ช็อตวิดีโอจ้ะ บ่ได้อันนั้น บ่ได้ถ่ายให้เห็นคัก เพราะว่าเพิ่นแล่นออกมาจากป่าเพิ่นจ้ะ บ่ได้ป่าดอกก็เป็น อั่น เมืองที่ยายอยู่นี่ล่ะ แต่เพิ่นเป็นทางล่างจ้ะ ยาย อั่น อยู่ อั่น ข้างบนสุดแล้วเป็น อั่น หมู่บ้าน ไอ้ ซอยสุดท้ายจ้ะ ยายอยู่ พู้นหม้องที่ อั่น บ่ไกล อั่น พุ่มต้นไม้นิดนิดนะจ้ะ นิดเดียวนะ เพิ่นมาจอดอยู่หม้องหั้น สิบ สิบนาทีแหละพี่น้องจอดหั้น แล้วเพิ่นก็บินไป บินไป อั่น อยู่นี่เพิ่นเอิ้นคันตอนเนาะ เพิ่นเอิ้นเมืองปกครองติจ้ะ เมืองปกครอง อั่น อั่น หม้องยายอยู่ เสียงนกจ้ะ ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก แล้วก็เสียง อั่น อั่น ขี้โกติ คันบ้านเราเพิ่นเอิ้นก็จะเป็นขี้โกล่ะจ้ะ ตัวน้อยน้อยเพิ่นสิออกมาเอาแดดคือกันจ้ะ อยู่นี่ ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนั่งอยู่นี่ ฟังเสียง อั่น นกร้องนำจ้ะ เน็ตบ่ดีพี่น้อง คันเน็ตดียายสิไลฟ์สดอยู่ แต่ก็แนมบ่เห็นหุ่งดอกจ้ะ คนเพิ่นคอมเมนต์ เพราะว่าแดดมันแยงตา แล้วก็ยายก็ใส่ อั่น แว่นตา อั่น ตัดมาโดนแล้วจ้ะ ยายก็บ่ได้เปลี่ยน สงสัยสิอายุ อั่น ช่วง อั่น ช่วงสายตา อั่น แบบเปลี่ยนน่ะพี่น้อง อันตัวเก่าเราเคยใส่แล้วก็อ่านได้รู้เรื่อง บัดตอนนี้ก็กลายเป็นคือจั่งมัวมัว ลางลางเทื่อจ้ะ บ่ได้เป็นตลอด เป็นมัวมัว คันเราจ้องโดนโดนนี่ก็มัวคือเก่า แต่กี้นั่นเราจ้องโดนแฮ่งแต่ชัดจ้ะ ซุมื้อนี้ก็เริ่มแล้ว เพราะว่ามันช่วง อั่น สายตาเราเปลี่ยน ยายอายุสี่สิบแปด ย่างเข้าสี่สิบแปดปีนี้ล่ะจ้ะ มันก็เลย อั่น เปลี่ยนเปลี่ยนจั่งใดดอก ยายก็บ่เข้าใจคือกัน อั่น สายตาแต่กี้ยายตัดตั้งแต่สามสี่ปีเองจ้ะ ที่แล้ว อั่น ก่อนโควิดน่ะจ้ะ ยาย อั่น กลับเมืองไทยก่อนสิติดโควิดเนาะ ก่อนสิ อั่น มีโควิดระ อั่น ระบาดน่ะจ้ะ ยายไปตัดมาจากเมืองไทย เราเว้าภาษารู้เรื่องแล้วก็ อันนี้จ้ะ ให้เพิ่นตัดให้ถูกต้อง ตัดก็บ่ได้ถูกเดะจ้ะ หมดไปสองหมื่นอยู่จ้ะ สองหมื่นกว่าบาท บัดพอเอาไปเอามา มาปีนี้ใส่ตัวเก่าล่ะจ้ะ แต่ลางเทื่อก็คือจั่งย่างเซคือจั่งคนเมาจั่งซี้แหมจ้ะ อั่น จ้องหนังสือไปโดนโดนจั่งซี้ มันก็เป็นคือจั่งตาลายจ้ะ เห็นบ่ ลางเทื่อยายแนมไปจั่งซี้ก็คือจั่งเห็นต้นไม้เป็นคนจั่งซี้ลางเทื่อจ้ะไกลไกลน่ะ แต่กี้ยายใช้แว่นตาตัวนี้ได้จ้ะ ตอนนี้ปีนี้นี่เริ่มละ เริ่มสับสนละ ปีหน้าพู้นยายจั่งสิได้กลับเมืองไทยสิได้ไปตัด ทนทนไปก่อนจ้ะ ใส่ไปเรื่อยเรื่อย เอาวิวภูเขามาฝากพี่ต้อนน้อง บ่ได้มีหยังหลายดอกจ้ะ จริงๆยายว่าสิมานั่งไลฟ์สดอยู่นำป่า พอดีคนย่างหลายจ้ะ ยายก็เลยเฮ็ดเป็นคลิปเอา ว่าสิมานั่งไลฟ์อยู่นี่ล่ะจ้ะ ให้เบิ่งอั่นวิวงามงาม แล้วยายก็สินั่งเปลี่ยนออกไปบัดเทื่อนี้ เทิงรถแล่นนำแหน่ เทิงจักรยานนำแหน่ เทิงอั่นคนย่างนำแหน่ ยายก็เลยตัดสินใจเฮ็ดคลิปเอาจ้ะ ก็บ่โดนดอกจ้ะ ค่อยฟังฟังเบิ่งเบิ่งกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ยายเป็นคนอั่นมักธรรมชาติจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ต้องอั่นเฮ็ดหม้องปลูกผักแหละพี่น้อง พรวนดิน แต่ให้ลูกชายช่วยจ้ะ บ่ได้เฮ็ดผู้เดียวดอก ให้ลูกชายช่วย ลูกชายใหญ่นำแหน่ ลูกชายกลางนำแหน่ ลูกชายหล้าก็ช่วยเป็นกำลังใจ ช่วยนิดนิดหน่อยหน่อย ลางเทื่อก็ปลูกผักช่วยจ้ะ ต้นบักแอปเปิลเด้นี่พี่น้องเห็นนี่ เนี่ยต้นหนึ่งต้นบักแอปเปิล แต่แอปเปิลเพิ่นบ่ได้เอาไปขายดอกจ้ะ เพิ่นปล่อยให้มันหล่น ให้นกให้หนูกินไป เมื่อวานเพิ่นก็ออกมาตัดอั่นต้นเนี่ย อั่นต้นเชอร์รี่เพิ่น หน่วยใหญ่ใหญ่เด้อพี่น้อง หวานนำ ยายซื้อกินกับเลาซุปีจ้ะ เพื่อนบ้าน เนี่ยจ้ะ เซาขยายแล้วเห็นบ่ ถนนน่ะเพิ่นก็ย่างลงไป มีคนย่างดู๋จ้ะ ยายบ่ทนแต่สิปิด ก็เลยว่าบ่ไลฟ์ดอก เสียงรถไฟก็บ่ปานใดดอกจ้ะ แต่พอดี อั่น คนเพิ่นย่างนะ ย่าง อั่น ออกกำลังกาย สิไลฟ์ก็ไลฟ์บ่ได้ เพราะว่าเพิ่นก็ผ่านหม้องนี้จ้ะ เราก็ต้อง อั่น ปิดโทรศัพท์จั่งซี้ มันก็ไลฟ์บ่ได้จ้ะ ก็เลยบ่ต้องไลฟ์ ว่าจะไลฟ์สดกับพี่กับน้องจักชั่วโมงหนึ่ง บ่ได้เฮ็ดได้ซ้ำ ได้มีหยังดอกจ้ะ เอาฟาร์มข้างบ้านมื้อนี้ บ่ได้ไปไสไกล ยายสินั่งอาบแดดอยู่นี่ <laughs> นั่ง อั่น ใส่เสื้อกันหนาวตากแดดอยู่นี่จ้ะ เบิ่งเด้อ นะจ๊ะ ใส่เสื้อกันหนาวแบบซี้มานั่งตากแดด ก็อุ่นขึ้นจ้ะ บ่ได้มีหยังหลาย เอาขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ล่ะพี่น้อง อั่น ถูกใจก็กดไลก์ มักหลายก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปก็กดติดตาม อั่น กระดิ่ง กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้นำแหน่เด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า